สวัสดีครับพบกับบ่าวมลฟาร์มครับวันนี้พามาหาทำเลตั้งรังผึ้งกับเราครับ นี่ครับทำเลของเราวันนี้ครับ ครับตรงนี้เป็นป่าอยู่ครับซึ่งด้านข้างรอบๆของเราก็เป็นป่าย่างครับแล้วก็มีกอไผ่อยู่ครับนู่นกอไผ่แล้วก็ อยู่ใต้ต้นมะขามเหมือนเดิมครับตรงนี้ แล้วก็ด้านนี้ก็เป็นป่าแล้วครับ นี่คือทำเลที่เราจะตั้งรังผึ้งโพรงวันนี้ครับ นี่ครับทำเลใกล้ๆครับ ทำเลสวยครับตรงนี้ มีความร่มรื่นของธรรมชาติครับ แล้วก็มีต้นไม้ดอกไม้ดอกหญ้าให้ผึ้ง สามารถหากินได้คล่องครับ แล้วก็นี่ด้านหน้ารังครับด้านหน้ารังก็เป็นป่าย่างครับเราจะหันประตูรังไปด้านนี้ครับ เดี๋ยวเป็นป่าย่างรกอยู่ครับ ซึ่งเป็นทำเลในการตั้งรังผึ้งโพรงที่สวยครับ ถ้าใครมีทำเลพันนี้ก็ตั้งได้เลยครับ ซึ่งเป็นป่าธรรมชาติที่ ร่มรื่นครับ วิธีการติดตั้งไปรับชมกันได้เลยครับ วิธีการติดตั้งรังผึ้งโพรงอันดับแรก ขุดหลุมเพื่อติดตั้งเสารังผึ้งครับ วิธีการติดตั้งรังผึ้งโพรงครับ จะเหมือนกันทุกคลิปครับแต่แค่จะต่างกันตรงที่ วิธีการจะต่างกันตรงที่วิธีการหาทำเลติดตั้งครับ ได้แล้วครับลุ่ม ต่อไปก็เอาเสารังผึ้งใส่ไปในลุ่มเลยครับ ใส่เสร็จแล้วก็ทำการกลบเลยครับ เรียบร้อยครับ ขั้นตอนต่อไปใส่ไม้รองลังครับ นี่ครับไม้รองลังผึ้งของเราครับ ใส่แล้วก็ขั้นแน่นๆเลยครับ ในการตั้งหลังผึ้งโพรงของเราครับ วันนี้ครับ เราจะหันหน้าลังไปหาป่าย่างครับ หันหลังรังไปหาต้นมะขามครับ ทำการคัดแน่นๆเลยครับ แล้วก็ยกลังผึ้งไปติดตั้งได้เลยครับ หลังจากตั้งหลังผึ้งเสร็จทีนี้เราก็ปูรังให้แน่นครับเพื่อป้องกันรังของเราล้มครับ ส่วนวิธีการล่อผึ้งโพรงครับไปดูได้ในคลิปครับทำไว้แล้วครับ คลิปวิธีการล่อผึ้งโพรงไทยครับ เรียบร้อยครับต่อไปก็มุงหลังคา เสร็จเรียบร้อยครับ วิธีการติดตั้งหลังผึ้งโพรงไทยครับ นี่ครับดูใกล้ๆแล้วครับ วิธีการติดตั้งหลังผึ้งโพรงไทยครับ ครับทำเลสวยๆเหมาะแก่การตั้งหลังผึ้งครับ ด้านข้างทั้งสองด้านก็เป็นป่าครับด้านล่างก็เป็นป่า มีทั้งป่าไผ่มีทั้งป่าไม้รกๆแล้วก็ อยู่ใต้ต้นมะขามครับ ถ้าเคยมีทำเลแบบนี้ก็เอามาตั้งหลังผึ้งได้เลยครับ ทำเลสวยๆเหมาะแก่การตั้งหลังผึ้งโพรงไทยครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ